การเอาความไม่ดีออกเนี่ยเอาความจริงออกมาเนี่ยเอาความจริงเข้าไปอะนะ เห็นไหมปลงอาบัตินี่คือประจานตัวเองนะ เหมือนอยู่ปริวาสกรรมเนี่ยไปประจานตัวเองนะ เออ จำไว้ดีๆนะพระทำผิดนะที่เข้าปริวาสเนี่ย อะ อยู่ปริวาสเนี่ย ประจานตัวเองทุกวันนะ อย่างอย่างพวกทำน้ำอสุจิเคลื่อนเนี่ย ต้องประกาศตัวเองทุกวันผมชักว่าวครับผมชักว่าวครับทุกวันเลยนะ ถ้าเป็นภาษาไทยเรา คือทำให้เข็ดหลาบ อ่ะไม่ใช่ปกปิดนะ เออ จำไว้ เป็นผลดีนะ เหมือนน้ำเนี่ยเราเปลี่ยนเรื่อยๆมันก็จะใส ถ้ามีแต่น้ำขุ่นเดี๋ยวก็เน่า มีแต่ความดีเข้าไปล้างความชั่วเห็นไหม เออ ทำไมล่ะต้องไปประจานเรื่องของไม่ดีของคนอื่นจริงไหมประจานมันตัวเองเนี่ยใจเราแท้ๆฝึกไม่ได้ให้มันรู้ไปสิ ฮะ จริงไหม เออ นี่มันเป็นอย่างนั้นนะ อย่าไปประจานคนอื่นประจานมันตัวเองเนี่ย เนาะ